ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่สมุทรปราการ วัยรุ่น 16 ปีขี่จักรยานยนต์หลับในเสยท้ายรถบรรทุกพ่วงดับคาที่ เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ร้อยตำรวจโทหญิงปทัศนี สุดจิตจุล รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางเสาธง สมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุกพ่วง จอดข้างทางมีผู้เสียชีวิต 1 ราย บนถนนเทพรัตน์ช่องทางด่วนขาออกหลักกิโลเมตรที่ 24 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบจักรยานยนต์ Honda Wave 125 สีน้ำเงินแดงทะเบียน 2 คน 7633 กรุงเทพมหานคร ชนท้ายรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อฮีโน่สีขาว ทะเบียนหัวลาก 709058 สระบุรี หางพ่วง 719069 สระบุรี ในสภาพรถมุดใต้ท้องรถพ่วงเสียหายยับเยิน นายมนัสวิน หรือน้องโชกุล สโมสร อายุ 16 ปี เสียชีวิตคารถจักรยานยนต์
พูดถึงเรื่องก่อนที่จะโดนเนี่ย
อ๋อพี่มาจากไหน
จากสมุทรปราการจะเอาตู้ไปแหลมครับ
อ๋อไปแหลมฉบัง
แล้วมาถึงตรงนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ง่วงนอนครับมันเซซ้ายเซขวาแล้วครับ
อ๋อ เราก็เลยจอดพักผ่อน แล้วทราบได้ยังไงว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มาชนท้าย
ตำรวจมาซ้อนเนี่ยครับที่ตำรวจมาซ้อนเนี่ยครับ
บางแสนกัน
ไม่น่าไปต่อเลยน่าจะแยกย้ายกลับบ้าน
บางแสนเนี่ยเรามากันกี่คนกี่คัน
ไอ้ห่าเตือนนะเมื่อคืนแล้วไม่ฟัง
คือเรากับเพื่อนผู้ตาย
แต่ว่าผมแอบไปก่อนแล้ว เพราะมีรถเก๋งขับมาตามมาบอกว่าเพื่อนที่มาด้วยอ่ะชนกับรถสิบล้อ
เพื่อนเราขับเร็วไหมแข่งกันมาไหมถามจริง
ไม่ครับก็ขับมาปกติครับแต่ว่า ไปก่อน
แล้วจะไปทำไมบางแสน
ก็เพื่อนอยู่นู่นครับ
คือกลุ่มที่ไปตอนแรกไปอยู่นู่นกันแล้วใช่ไหมแล้วก็
ไปอยู่นู่นกันแล้วครับแต่ว่า
เราก็เลยจะตามไป
ใช่ครับตามไปที่หลัง
มีบัตรประชาชนมีอะไรมาบ้าง
แล้วตอนเกิดเหตุนี่ขับตามมาป่ะน้อง ได้ขับตามเข้ามาป่ะ
ใช่ไปก่อนครับ
อ๋อนำหน้าไปก่อนใช่ไหม
ชื่อเราชื่ออะไร
เพื่อนๆของน้องโชกุนได้เล่าว่าได้ไปทำบุญที่จังหวัดสระบุรีและจะเดินทางไปเที่ยวต่อที่บางแสนแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน ด้านร้อยตำรวจโทหญิงปทัศนี สุดจิตจุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางเสาธงได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุสันนิษฐานเบื้องต้นว่าผู้ขับขี่จักรยานยนต์อาจหลับในและเสียหลักไปชนท้ายเข้ากับรถพ่วงเสียชีวิตอย่างไรก็ตามจะเชิญตัวผู้ขับรถบรรทุกไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.บางเสาธงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป